สวัสดีเด้อจ้าพ่อพี่น้อง ออมสินอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็อยู่มาได้สามปีแล้วจ้ะ มื้อนี้นะบ่เคยเฮ็ดผัดไทยมาก่อนนะจ๊ะ เอ่อ เป็นครั้งแรกนะที่ออมสินเฮ็ดผัดไทยนะคะทุกคนค่ะ ถามว่าผ่านบ่ผ่าน ออมสินว่ารสชาติมันมันออกจะหวานนิดนึงนะคะ อาจจะใส่น้ำตาลเยอะเกินไปค่ะพ่อพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะไปมาเฮ็ดงานกันจ้ะมื้อนี้นะออมสินนะคะเฮ็ดงานสองหม้องตามปกติค่ะ ตอนนี้นะคะออมสินมากินกาแฟนะคะอยู่งานหม่องที่สองค่ะอยู่ที่โรงงานเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เฮ็ดงานจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้าเนาะค่ะหรือว่าบ้านเราจะเอิ้นว่าห้าโมงเช้าเนาะจ้ะเนาะออมสินนะคะมื้อนี้ได้มาม่ากินคือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปซื้อซีเรียลมานะคะ ขี้คร้านค่ะทุกคนค่ะมีมาม่าก็เอามาม่ามากินค่ะตอนที่ออมสินพักเบรกกินมาม่านะคะก็เป็นช่วงเวลาประมาณแปดโมงยี่สิบนะคะทุกคนค่ะมาพักเบรกก่อนหมู่จ้ะแล้วก็จะฟ้าวกลับไปเฮ็ดงานนะคะช่วงเวลานี้ตาหมูมารับออมสินแล้วเนาะจ้ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะจ้ะออมสินบอกตาหมูว่าอยากกินผัดไทยนะคะทุกคนค่ะให้ตาหมูน่ะพาไปที่ร้านเอเชียนะเพราะว่าออมสินอยากอยากไปซื้อผักแป้นนะคะแล้วก็ซื้อเต้าหู้นะคะทุกคนค่ะมาเฮ็ดผัดไทยนะคะ ช่วงที่ออมสินนั่งรถมานะอยู่อุณหภูมิประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง องศาเด้อพ่อแม่พี่น้องร้อนแฮงแฮงอากาศก็โล่งนะคะปลอดโปร่งนะช่วงเวลานี้นะคะประมาณช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะจ้ะทุกคนค่ะรถแถวตัวเมืองติดบ่บริเวณเส้นทางนี้บ่ติดจ้ะแต่ว่าอีกทางนึงติดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ต้องฟ้าวไปอ่าช้อปปิ้งนิดนึงนะคะเพราะว่าตาหมูเพิ่นต้องไปเฮ็ดงานต่อค่ะเพิ่นแค่มารับออมสินซื่อๆนะคะแล้วก็มาส่งออมสินอยู่บ้านออมสินขอเพิ่นมาอยู่ร้านเอเชียจักคราวนึงเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยฟ้าวมาเพิ่นก็บอกว่าเออฟ้าวซื้อฟ้าวไปเนาะเพิ่นว่าเพิ่นจะต้องไปเฮ็ดงานอยู่ออฟฟิศเนาะจ้ะเนาะก็เลยซื้อแบบเร่งรีบนะคะทุกคนก็สิได้ผักแป้นนะคะได้ถั่วงอกค่ะเต้าหู้แข็งบ่มีนะออมสินก็ไปซื้อเต้าหู้อ่อนมานะคะทุกคนมันก็ใส่มันก็ใส่กันบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะไปเฮ็ดอีกเมนูนึงแล้วกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ขิงกระชายค่ะทุกคนค่ะบักเขือบักแข้งนะคะทุกคน ได้ประมาณนี้แหละค่ะก็ให้ตาหมูไปเอาผักชีนะคะเพราะว่าผักชีอยู่สวนเราบ่มีเนาะมัน มันปลูกบ่ได้แล้วจ้ะเพราะว่ามันหนาวเนาะจ้ะก็ต้องรอช่วงหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะถึงจะสามารถปลูกได้เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็คือจ่ายตังค่ะตาหมูจ่ายตังให้ข้อยปกติข้อยควักนะจ๊ะมื้อนี้ตาหมูจ่ายบ่แม่นดอกจ้ะคือราคาบ่เยอะนะคะนางก็เลยจ่ายให้ได้นะคะทุกคนค่ะอยู่นำกันก็ต้องแชร์กันแน่ล่ะค่ะทุกคนค่ะจะให้แต่นางจ่ายจ่ายมันก็บ่ไหวเนาะจ้ะเนาะออมสินก็ส่วนมากถ้าไปร้านจีนนะออมสินจะจ่ายค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าถ้าไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปคือตาหมูจะจ่ายทั้งหมดแต่ว่าถ้าร้านจีนคือราคามันสูงแฮงเนาะจ้ะเนาะออมสินจะเป็นคนจ่ายเองนะคะสายเปย์ พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็บอกไปนะคะเปย์คักเปย์แน่นะคะ ไปเฉพาะร้านเอเชียเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปะกลับมาบ้านนะคะกลับมาล้างถ้วยล้างจานค่ะเพราะว่าตาหมูเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานอยู่บ้านถ้าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่บ้านนะคะเพิ่นก็สิล้างจานให้ออมสินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เลาบ่ได้อยู่ก็เป็นหน้าที่ของออมสินแล้วค่ะต้องล้างถ้วยล้างจานนะคะขวดเบียร์ขวดบ่แม่นขวดเบียร์เนาะกระป๋องเบียร์ออมสินก็เก็บไปเมื่อวานเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือแต่แค่ล้างจานมื้อนี้ค่ะเฮ็ดงานตามปกตินะคะทุกคนค่ะถือว่าทำความสะอาดบ้านไปในตัวเนาะจ้ะเนาะช่วงที่ไปร้านเอเชียนะตอนแรกออมสินอยากจะไปซื้อไข่เป็ดแต่ว่าไข่เป็ดมันบ่มีนะหาจั่งใดก็บ่พ้อเนาะจ้ะเนาะก็เลยว่าล้างจานเสร็จนะคะก็สิแช่บักขามไว้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็สิคั่วนะคะบักถั่วดินพันปีของออมสินนะคะไว้นะคะเฮ็ดอิหยังที่มันเบิ่งยากๆก่อนนะคะแล้วค่อยจั่งมาเฮ็ดผัดไทยค่ะทุกคนออมสินก็สิปรุงนะคะปรุงไอ้น้ำซอสผักไทยนะคะโดยการที่ไปเบิ่งใน YouTube ทุกคนข้อยไปเบิ่งใน YouTube บางทีข้อยอาจจะใส่น้ำตาลเยอะเกินไปนะจ๊ะส่วนถั่วดินนะคะเวลาเฮ็ดนะคะเอ่อพวกใส่ประเภทถั่วดินเนี่ยออมสินจะคั่วใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่ารสชาตินะคะหรือกลิ่นมันจะหอมแล้วมันจะอร่อยมากนะคะทุกคนค่ะปามาเฮ็ดน้ำซอสกันจ้ะเฮ็ดแบบคนบ่เคยเฮ็ดมาก่อนนะคะทุกคนค่ะเบิ่งใน YouTube ล้วนๆนะจ๊ะอาจจะผิดพลาดบ่เป็นหยังเนาะครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะตบมือรัวๆให้ออมสินนะจ๊ะเนาะครั้งแรกมันบ่มีหยังที่ perfect เนาะจ๊ะเนาะออมสินสิบอกว่าตอนชิมนี่มันก็แซ่บอยู่เดะพ่อแม่พี่น้องรสชาติมันก็โอเคเลยมันพอดีเป๊ะแหมหรือว่าเราต้องเติมน้ำตาลหรือว่าเติมน้ำตาลบ่ได้แล้วเพราะว่ามันหวานเกินไปเราอาจจะต้องเติมน้ำปลาเนาะทุกคนเนาะนี่จ้ะพอไอ้คั่วบกพอคั่วถั่วดินเสร็จนะคะก็มาปั่นนะคะทุกคนหอมมากทุกคนแล้วมันอร่อยถ้าเราเฮ็ดใหม่ๆมันอร่อยนะคะทุกคนออมสินก็ต้องไปทิ้งขยะค่ะหลังจากที่คั่วบกคั่วถั่วดินเสร็จนะคะทุกคนแล้วก็เฮ็ดน้ำซอสเสร็จนะคะออมสินก็จะต้องไปทิ้งขยะนะคะอันนี้ก็เป็นขยะบริเวณห้องพักที่ออมสินอยู่อาศัยเนาะจ้ะเนาะก็มาทิ้งบริเวณนี้ล่ะจ้ะทุกคนอันนี้ถือว่าสะอาดนะคะปกติรกกว่านี้นะคะเขาเจ้าก็มาทำความสะอาดบ่อยๆนะคะเขาเจ้าก็น่ารักนะคะไอ้คนทิ้งก็บ่น่ารักปานใดนะคะเอาโซฟงโซฟามาทิ้งแหน่ก็มีนะจ๊ะแต่ว่าออมสินบ่ได้ถ่ายมาให้นะคะถ่ายแบบช่วงสะอาดที่สุดมาให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วนะจ๊ะเนาะป้าเดินไปที่ล็อกคีค่ะทุกคนค่ะออมสินนะอาศัยอยู่ล็อกคีนะแล้วก็เดินไปไปหาซื้อไข่นะคะแค่แผงเดียวบ่แม่นแผงเดียวหกลูกนะคะไข่หกลูกของออมสินนะคะคิดเป็นเงินก็ตกอยู่ที่ประมาณสี่สิบบาทจ้ะทุกคนราคาใกล้เคียงกับบ้านเฮาละจ้ะบ่แพงบ่บ่บ่แพงกันปานใดเนาะจ้ะเนาะบุ้ยปลอบใจตัวเองอันนี้ก็เป็นร้านที่ตาหมูชอบมาซื้อบุหรี่นะคะออมสินก็เลยอ่ะมาแวะร้านนี้ล่ะบ่ไปลิโดแล้วนะคะเพราะมันไกลนะคะก็ซื้อแค่อันเดียวเนาะก็บ่ต้องใส่ถุงหยังละจ้ะบุ้ยถือไว้ถือให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะถือข้ามนะคะ <laughs> ข้ามถนนนะคะเพื่อที่จะไปนะไอ้เพื่อที่จะไปไปบ้านเจ้าของนะคะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะฉันมาซื้อไข่ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่แหละค่ะสไตล์ออมสินนะคะมาเขาบอกว่า ไอ้ลองมาเฮ็ดผัดไทยนะคะ ผัดไทยห่อไข่บู๊ยบ่ได้เบิ่งใน YouTube นะคะ อันนี้จินตนาการล้วนๆนะคะ เดี๋ยวงวดต่อไปนะคะ หรือว่าเฮ็ดผัดไทยคราวต่อไปนะคะ ออมสินจะต้องไปศึกษาอย่างละเอียดอีกรอบนึงนะคะ ว่ามันมันแม่นอย่างที่เฮาเฮ็ดบ่นะคะ กุ้งนะคะ กุ้งนี่ซื้อมาจากอ่าฟาร์มฟู้ดเนาะจ้ะเนาะ โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะคะ แต่ว่าเวลาเราทอดนะ สังเกตแล้วมันบ่เหลืองคือจั่งออมสินไปซื้ออยู่ร้านเอเชียน่ะ ร้านเอเชียมันจะกุ้งตัวใหญ่กว่านี้เนาะจ้ะ เวลาเราทอดมันจะเหลืองสวยงามนะคะ อันนี้บ่ค่อยเหลืองปานใดนะคะ ทุกคนค่ะ ปุ้ยใส่ใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ อันนี้คือเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสและดูมีประสบการณ์นะคะ อยากจะบอกว่ามั่วค่ะทุกคนค่ะ เส้นแข็งนะคะ น้ำก็สิหมดแล้วนะคะ น้ำซอสนะคะ ก็เลยต้องเติมน้ำค่ะ เติมไปเรื่อยๆค่ะ ออมสินต้องเติมน้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นมันจะนุ่มนะคะ หูจั่งซี้ออมสินน่ะแช่เส้นไว้ดีกว่าเนาะ แช่เส้นไว้น้ำน้ำเปล่าประมาณจักสิบนาทีเนาะ แล้วค่อยจั่งมาผัดน่าสิเข้าเนื้อเข้าหนังกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คิดไปดอกค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าถ้าเราแช่เส้นประมาณสิบนาทีแล้วมันจะโอเคขึ้นบ่เนาะ เดี๋ยวมาทดลองเบิ่งคราวหน้า ข้อยสิบ่ยอมแพ้ดอกทุกคน ข้อยสิสู้ บุ้ย <laughs> ก็เว้าไปเนาะออมสินเนาะ แค่ผัดไทยนะจ๊ะทุกคนเอ้ย เกือบบ่รอดนะคะ ทุกคน ใส่น้ำใส่น้ำมันเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ออมสินก็ใส่ไข่ลงไปจ้ะ เขาบอกให้ให้ตีไข่แบบนี้แหละทุกคน แล้วก็ยี้ๆไข่แบบนี้นะ แล้วเราก็จะเอาเส้นนะคะมาทับไข่ บุ้ย เฮ็ดคือเขา เฮ็ดคือเขาเว้าทุกอย่างเลยเดะ แต่ว่าบ่คือเขาอั่นเถาะ <laughs> บัดพอไอ้เฮ็ดออกมาแล้วบ่คือเขาบั่นเถาะ ข้อยละงึดหลาย เอ้า ครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะ พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ให้อภัยออมสินแหน่เด้อจ้ะ นี่แหละคือการ นี่แหละก็คือสไตล์ออมสินนะคะ ทุกคนค่ะ บ่ได้มีอิหยังที่เพอร์เฟกต์เลิศเลอนะคะ บ้านๆเลยแหละจ้ะทุกคน ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกคนเด้อจ้ะ มันบ่ได้ มันบ่ได้สวยหรูเนาะ <laughs> เฮ็ดครั้งแรกจ้ะทุกคนค่ะ ผัดไปผัดมานะคะ เส้นนะคะก็คงสิจะค่อนข้างที่จะเริ่มจะเละแล้วนะคะ มันเหนียวแรงนะคะ ทุกคน ออมสินก็เลยเอาพอส่ำนี้ล่ะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะค่ะทุกคนค่ะ ห่อไข่เนาะจ้ะเนาะ ห่อกลับไปกลับมามันอาจจะบ่เป็นตากินดอกค่ะ ออมสินเฮ็ดเนาะจ้ะ ผู้อื่นน่ะเขาอาจจะเฮ็ดแบบเป็นตากินนะคะ ออมสินเฮ็ดนี่คือแบบเอาง่ายๆเจ้าของกินเนาะ อย่าไปคิดมากนะคะ บ่ได้เฮ็ดให้ไผกินนำ แล้วบ่ได้เฮ็ดให้ตาหมูกินนำนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก็แบ่งไว้ให้ตาหมูแยกต่างหากแล้วนะคะ นางกลับมานะคะ ช่วงที่ออมสินไลฟ์นะคะ นางกลับมากินผัดไทยเด้อ แต่ว่าออมสินน่ะไลฟ์อยู่นะคะ ก็เลยบ่ได้มาถ่ายช่วงที่นางกินนะ นางก็ว่าแซ่บ อุ๊ย ผัดไทยครั้งแรกแซ่บผ่านเสยนะคะ ทุกคนค่ะ อ้าว เดี๋ยวครั้งต่อไปนะข้อยสิพยายามเฮ็ดมันดีขึ้นกว่านี้ ปุ้ย แถมยังจะบอกว่ามีครั้งต่อไปอีกนะคะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะจ้ะเนาะ ลองผิดลองถูกกันไปล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ออมสินก็ได้ผัดไทยห่อไข่นะคะ แบบพอกระเทินค่ะทุกคนค่ะ งวดหน้าเอาใหม่เนาะจ้ะเนาะ คราวหน้าเอาใหม่นะคะ แต่มื้อนี้ก็ถือว่ารสชาติโอเคค่ะ ออมสินอาจจะหิวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าออมสินเลิกงานมาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะจ๊ะทุกคนค่ะ แล้วกว่าจะมาถึงบ้านนะคะ แล้วก็กว่าจะล้างถ้วยล้างจานแม่นบ่ กว่าจะคั่ว เอ่อ บักถั่วนะคะ กว่าจะเฮ็ดน้ำซอสนะคะ ที่ออมสินจะกินข้าวคือประมาณบ่ายสองกว่าจ้ะทุกคนค่ะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะคะ หลังจากที่ตาหมูนะคะ กลับมาบ้านนะจ๊ะ แล้วเราก็กินผัดไทยนะคะ ประมาณสี่โมงแลงนะคะ ออมสินกับตาหมูนะคะก็ไปที่ Home Bargains เนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่จะไปซื้ออาหารให้กับลิโดนะคะ นกนะคะที่อยู่ในสวนเนาะจ้ะเนาะ ออมสินซื้อยาปรับผ้านุ่มนำนะคะ แล้วก็ยาสีฟันนำนะคะ แล้วก็ตาหมูก็ซื้อกาแฟจ้ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาครั้งเดียวก็ซื้อให้คุ้มนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ Home Bargains นะคะ ก็ซื้อได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพวก อ่า พวกผักผลไม้หรือว่ากับข้าวกับน้ำก็สิไปซื้ออีกหม้องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่ซื้อของเสร็จนะคะ ก็สิไปสวนกันละจ้ะ ไปเอาอาหารให้ลิโดนะจ๊ะทุกคนค่ะ แล้วก็จะไปวัดนะคะ วัดขนาดของ greenhouse นะคะ เพราะว่าออมสินจะหาซื้อนะคะ ซื้อพลาสติกมาเพื่อที่จะมาปลูกผักนะคะ ออมสินชอบกินพริกเนาะ ก็เลยอยากจะลงทุนสักหน่อยนึงนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องเริ่มศึกษาค่ะ เริ่มค้นคว้ากันละค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าไอ้ทางใดไอ้ขายถูกก็สิซื้อค่ะ ทางใดขายแพงก็สิเบรกไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ กลับมานะคะ มาที่อ่าลิโดนะคะ ออมสินก็มาซื้อนะคะซีเรียลนะคะ แล้วก็มาซื้อลูกแพรลูกแพรเมื่อกี้นะ ออมสินชอบมาก กินครั้งแรกนะประทับใจหวานกรอบอร่อยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ตาหมูกับเบียร์เจ้าเดิมจ้ะ ออมสินกับไวน์เจ้าเดิมเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ หลังจากที่ซื้อของเสร็จก็กลับมาซักผ้าค่ะ ทุกคนค่ะ ตาหมูบอกว่าฉันบ่มีเสื้อใส่แล้ว ฉันก็เลยงงว่าทำไมไม่มีเสื้อใส่แล้วเธอบ่ซักนะคะ ฉันบอกอีหลี อันนี้นินทาสามี
Yes.
อย่าไปบอกเพิ่นเด้อ นี่เพิ่นเอามาให้ปั๊บนะคะ เพิ่นก็ ย่างหนีจ้ะ
And go away.
ไอ้เรื่องตากผ้าเพิ่นบ่เอาอีหลีจ้ะ
<laughs>
พ่อแม่พี่น้องข้อยละงงหลายนะจ๊ะ ข้อยก็ทำหน้าที่ตากผ้าไปจ้ะ เป็นซินเดอเรลล่าต่อไปนะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามสไตล์ออมสินละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับออมสินนำเด้อจ้ะ มื้อนี้สงสัยก็สิส่ำนี้ล่ะจ้ะทุกคนค่ะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้า